ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ แกว่งตัวผันผวน แต่เป็นการผันผวนในเชิงบวกนะคะ หลังจากที่วันพุธที่ผ่านมา ราคาทองคำมีการ breakout กรอบแนวต้านหลายๆแนวนะคะ ก็ทำให้การดีดตัวขึ้นยืดขยาย จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีปัจจัยต่างๆที่เข้ามาหนุนทองคำเพิ่มเติมค่ะ โดยรวมทองคำวันพุธวันพฤหัสหลังจากที่เขาพักตัวลงมา ไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ก็ดีดตัวขึ้นแข็งแกร่งนะคะ ส่วนหนึ่งคือปัจจัยทางเทคนิค ส่วนหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานค่ะ ช่วงนี้มีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่เข้ามาหนุนทองคำอย่างแรกเลยค่ะ คือการที่ตัวดอลลาร์สหรัฐและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการพักตัวลงมานะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากตลาดหุ้นทั่วโลกมีการปรับตัวลดลงนำโดยตลาดหุ้นสหรัฐจนกระทั่งตัวดัชนี Nasdaq นะคะ มีการปรับตัวลงจากจุดพีคเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ตัว NASDAQ เนี่ยเข้าสู่โหมดของการปรับฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ตัวดาวโจนส์เองก็ปรับตัวลดลงต่อค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็มีการปรับตัวลดลงในรายสัปดาห์ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปิดสัปดาห์นี้ด้วยการปรับตัวลดลง สาม สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ แรงขายในสินทรัพย์เสี่ยงสะท้อนความต้องการสินทรัพย์เสี่ยงที่ลดลง กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ตัวคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิทัลวันนี้ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ อย่าง บิตคอยน์ ตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ค่ะ เป็นระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนนะคะ แรงขายในตัวคริปโตเคอเรนซีเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นเดียวกัน อีกจุดหนึ่งค่ะที่หนุนทองจะมาจากการที่นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในประเด็นยูเครนนะคะหลังจากที่นักลงทุนค่ะมีการคาดการณ์มากขึ้น รวมถึงคุณไบเดนของสหรัฐเองก็มีการคาดการณ์เช่นเดียวกัน ว่ารัสเซียน่าจะดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับยูเครนนะคะ อาจจะมีการรุกรานยูเครนในไม่ช้านี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่ารัสเซียมีการรุกรานยูเครนจริงๆเนี่ยสหรัฐและชาติพันธมิตรก็ส่งสัญญาณในการตอบโต้ทั้งในแง่ของกำลังทางการทหาร และในแง่ของการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะคะ ปัจจัยนี้เองค่ะ ดันให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นทะลุผ่านแนวต้านต่างๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาดด้วย เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนให้ทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือนครั้งใหม่ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์นะคะ นี่คือปัจจัยที่หนุนทองคำค่ะ แต่โดยรวมแล้วทิศทางทองคำเป็นบวกก็จริง แต่ถ้าดูปัจจัยทางเทคนิคในระยะสั้นๆนะคะ ราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปนะคะ นอกจากนี้เริ่มส่งสัญญาณของแรงซื้อที่ชะลอตัวลงค่ะ สัญญาณที่ว่านั้นก็คือ อาร์ เอส ไอ bearish divergence ใน time frame สามสิบ นาทีแล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นแนะนำนักลงทุนค่ะ ทองคำดีดตัวขึ้นมาใกล้ถึงเป้าแล้วนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ไปได้ จุดดังกล่าวจะเป็นจุดในการทยอยแบ่งไม้ทำกำไรระยะสั้นค่ะ กลับกันถ้าหากว่าทองคำทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ทิศทางจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้น และทองคำจะมีแนวต้านถัดไปอยู่ในบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ตามลำดับค่ะ การเข้าซื้อนะคะ แนะนำให้รอการอ่อนตัวของราคาลงมาเท่านั้น อย่างน้อยๆรอดูในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce เป็นไม้แรก รวมถึงเผื่อไม้เอาไว้ด้วยในกรณีที่ทองคำปรับตัวลดลงลึกกว่าเดิมนะคะ รับถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ นี่คือทิศทางทองคำนะคะ ยังคงต้องเน้นเล่นสั้นเพราะว่าสัปดาห์หน้าค่ะ มีทั้งการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อนข้างสำคัญ แต่ไฮไลท์จะเป็นการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ซึ่งเฟดจะประชุมกัน สอง วันในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตลาดกำลังรอดูว่า สัญญาณที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งออกมาเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินจะเป็นไปในเชิง hawkish มากกว่าที่ตลาดคาด หรือว่าน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าเชื่อได้ว่าการเคลื่อนไหวของทองคำมีโอกาสผันผวนได้ทั้งในทิศทางบวกและทิศทางลบค่ะ นักลงทุนก็เลยต้องระมัดระวังในการลงทุนทองคำมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีค่าไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ สนใจก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ หรือใครนะคะสนใจเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า YLG Futures มีการร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรดตลาดฟิวเจอร์สต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ